แป๊บเดียวช่วงหน้ามีเรื่องนางนกต่อหรือเป็นแก๊งนกต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสายปริศนาโทรแจ้งหนุ่มในช่างมาซ่อมตู้น้ำหยอดเหรียญหน่อยที่ชลบุรี
ค่ะ
แต่พอไปถึงนี่สิคุณผู้ชมฮะ โดนดักทำร้ายครับนี่ฮะแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูเต็มๆช่วงหน้าครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เปิดประตูอาณาจักรเส้นทางสายไหมจัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมเพื่อเผยแพร่งานหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ในงาน Thai Textile Hero สองพันยี่สิบสี่ Episode สาม นิทรรศการผ้าไทย Colors of Buriram ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ที่ไอคอนสยาม
วันนี้เรายกบุรีรัมย์ที่นาโพนะครับมาแสดงที่นี่นะครับผ้าไทยเป็นผ้าไหมแล้วก็มีผ้าผ้าฝ้ายก็มีหลายๆแบบใส่สบายพี่น้องก็แวะมามาดูผ้าไทยเรานะครับในมิติหนึ่ง